พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าคนลงอาบอยู่บ่จักกันนี่
<laughs>
<laughs> ผู้จนแปลนเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ๋อนี่บ่ที่ว่าเอาเอาไปกินน่ะ
แม่น แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยมันก็ใส่เลยแหละเนาะ
โดยใส่
ใส่ใส่อยู่แต่ว่าพี่น้องมันก็คือว่านั่นน้ำหนองเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นน้ำหนองคือเก่าบ่ได้มีคนมาลงบ่อีหล่ะนี่
บ่
เออโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้ำอันนี้มากินเลยโอ้นี่นี่ใส่มันก็ใส่ออกไปแบบขุ่นๆแบบคือน้ำมะพร้าวนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
น้องเดือนเพิ่นเคยกินครับว่าเพิ่นเพิ่นเคยกินเพิ่นต้องกินใกล้กินให้เบิ่งได้เนาะ
<laughs> ได้
เออแม่นบ่น้องเดือนเออกินดีๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
ล่ะคือบ่ต้มเขาว่าต้มมันหยังก่อนยังจะกิน
บ่ต้มก็กินได้ เคยกินแล้ว
ปาโธ่เอาพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อกันอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าช่วงค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นก็ยังขึ้นโค้งหรือว่าขึ้นวันนี้ขึ้นสียัวพี่น้องเอ้ยเนาะใส่สียัวแล้วตั้งเสาหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่สียัวต่อเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเอาทางอันอ่าโตทางทางสั้นก่อนแล้วพี่น้องเนาะทางพุ่นน่ะมันยาวนี่คือสิเป็นมื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้มันเป็นจ้อๆเด้มันบ่ยาวปานใดพี่น้องเอ้ยทางนั้นนะยาวทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางนี้เป็นห้องห้องทางสั้นอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเอากลับสบายดีเด้อสบายดีช่วงบรรยากาศยามแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะแดดส่องหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาอันอันนี้ออกก่อนเพราะว่าขี้ฝุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิใส่อันอ่าผ้าปิดจมูกนี่พี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นหลายเนาะยามนี้นะบางเทื่อลมพัดลมหยังมาควันกุ้มกุ้มแล้วก็ขี้ไม้ขี้ตอกที่ว่าเพิ่นนั่นอ่าตอกนี่ก็ควันกุ้มกุ้มลงมาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะเสื้อบ่แสนเต็มเบิดอยู่ <laughs> เอาสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอ่าโตเนาะเอามาเบิ่งนำกันอีกก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้กลับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางน้องเดือนเพิ่นว่าเพิ่นออกเพิ่นเข้าไปซื้อน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปซื้อน้ำซื้อในมาให้มาสู่ทางสร้างเพิ่นกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งท่าพี่น้องเอ้ยเนาะสิงัวสามโตวพี่น้องเอ้ยเนาะข่าวทางนี้นี่จักจักอ่าจักเส้นประมาณจักเส้นข่าวหาเพิ่นได้เนาะอืมเริ่มคือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งมุมไกลๆก่อนขึ้นโค้งแล้วมันคือเฮือนรถบัดนี้เนาะ <laughs> มื้ออื่นแฮ่งคือกูนี่แหละนี่เนาะ <laughs> อ่าถือว่ากว้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็เฮ็ดตึงๆอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอิ้นเทินอยู่เนาะ ไก่กับปลาเอาพี่น้องเอ้ย อันคือเพิ่นมีไฟเพิ่นมีเครื่องตัดไม้อยู่เนาะ อ่ากดแม่นจั่วดูเลยเนาะขาดพุดดูเลยเนาะ <laughs> เอาใส่ใส่อันสมัยแต่ก่อนก่อน อ่า
ใส่ยุคโบราณ
ยุคโบราณก่อนเนาะ
อ่า
อ่าใส่ยุคโบราณซะก่อนเป็นจังเอ้ยอ่ามื้ออื่นคือสิทันสมัยอยู่มื้อนี้เนาะ <laughs> อ่าคือว่าแล้วเพิ่นมันติดตั้งเนาะ ก็สิเบิดมืออยู่เด้
โอ้ย บ่ายๆพุ่นละ
อ่า
ย่านค่ำพุ่นไปจัก
บ๊ายบายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นติดตั้งแล้วจักว่าสร้างสิแล้วก่อนบ่จักเนาะ
เนาะ
<laughs> เออคือว่าแล้วเพื่อเฮาช่วงเฮามุงเฮาหยังก็ใช้ใช้เครื่องอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ตอนขั้นตอนที่เฮามุงเฮาหยังอะนะ
มันได้ไว้อยู่แล้ว
เออ เฮามุงนี่เอาเป็นน็อตบ่หรือว่าเอาเป็นตอก
เอาไปตอก
เอาเป็นตอกบ่
เป็นตอกแต่มันเป็นน็อตเกี่ยวคือกันเอาตอกเขาหน่อยหนึงแล้วเขาหั่นเขา
อ๋อบ่มันจะมีสองแบบได้เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่น
มันเป็นคือเหล็กตะปูหมวกแล้วก็แล้วก็แบบเป็นเกลียว
เอาแบบอันตะปูม่วงแล้วเพราะว่ามันไหม้เด้ฮะตอกใช่ไหม
เออเอาแบบเอาแบบเป็นเกลียวบ่ละนั่นบ่
แม่น
บ่ตัวใดมันสิแน่นกว่ากัน
อันมันก็มีน็อตมันต่างหากหรอวะ
บ่มันมีสองแบบให้เราเลือกได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ก็เข้าใจมีสองแบบนั้นตัวใดก็แน่นแต่ว่าเรื่องตอกนี่เขาก็จัดไว้แหละมันเขาว่าโครงไม้บ่เขาก็จัดใส่รถ
อื
แนวนั้นได
ม
เออโครงเหล็กเขาจัดให้โครงเหล็ก
หมายว่าเราบอกทางร้านแล้วเขาเจ้าสิจัดให้เราเองเลย
แม่นแม่น
เออโดยโดย
แนวนั้นโลดเขาจัดให้โลด
โดย
อันนี้สมมติว่า
ไม้เซลล่านี่ประมาณจักปึก
มันนั่นมัดหนึงเท่าใดดินี่อันเขาเฮ็ดจักแผ่นวะเขาก็บ่ฮู้อันนี้มันตกอยู่
บ่นะนี่มัน
มันจักเม็ดอันยาวนะ
จักแผ่นอันนี้
สามแผ่นนั่นตัวนั้น
บ่ปึกหนึงอะมันมีอยู่ห้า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 แผ่น
ห้าแผ่นบ่ แผ่นยาวสี่เมตร
อ่ารวมทั้งเป็นหลอกเป็นลมพร้อมเลยเด้อ
โอ้
สิบปึกนี่พอบ่สิบปึกนี่
พอพออยู่
พอเนาะ
แม่น
อ่าสิบปึก
สิบ สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละพวกข้างมันบ่ใส่
พอทางหน้าก็ปิดไว้คือกันได้เฮ้ย
ปิดคือกันแล้วทางหน้า
แม่นปิดอัดบ่เลยทางหน้ามันนี่
เออ อืม แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามันไกลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามันบ่พอเล็กๆน้อยๆนี่ก็เพิ่นบ่มาส่งเลย
แม่น
<laughs>
เอาสิบเอ็ดนั่นแหละ
เออสิบเอ็ดปึกเนาะ
เออ เจ้าเจ้า
โอเคโอเคสิบเอ็ดปึกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ้านนี่เพิ่นขายในใดทางทางบ้านนี่
อันนี้ก็บ่ฮู้
มันอิงตามบางหม่องนะบางหม่องก็
แม่น
แปดร้อยห้าสิบบางหม่องก็เจ็ดร้อยห้าสิบก็มี
แม่น
มันอิงตามคือกันนั่นนะ
เออบ่ได้บ่ได้นี่
เออมันหลายราคาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่ว่าทางบ้านนี่ยังบ่เคยซื้อ ยันว่าฮู้อะนะเพิ่นเคยเป็นช่างเนาะ แต่ว่าเคยซื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม เนาะ มาทางไหนเด้บัดนี้เนาะระวังตามต่อได้เด้อ <laughs> โอ้โหไม้เพิ่นก็กองเทินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออโต เอ้ยเอ้ยนะ มาแต่เอาน้ำบ่นี่
โดย
เออ
ช่างเพิ่นเงินช่างเพิ่นเองเพิ่นกินน้ำนองบ่ได้
อ๋อ กินน้ำนองบ่เอ้ย
บ่อันนี้น่ะไปซื้อ
ซื้อมาให้สร้าง
ซื้อให้ช่าง
<laughs> นี่ซื้อมาให้สร้าง
แต่เงิน แต่เงินเพิ่นเอง
เออบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ช่างใจดี
<laughs> ช่างใจดีเออช่างใจดีช่วยกัน
ช่างใจดี เออ
เออ <laughs> เออผู้พี่น้องเอ้ยเนาะไปน้ำ
เออ
น้ำ ทางทางน้องเดือนเพิ่นน่ะ กินน้ำหนองบ่น้องเดือนนี่บ่น้ำน้ำหนองที่อันเจ้าไป เอามากินน่ะ
โดยน้ำนอง่
บ นี่บ่น้ำหนองนะอีล่ะ
แม่นตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นคือขุ่นๆเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
ตัวนี้อัน
ใส
ใส่ในนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อตุกหนึงเท่าใดนี่ล่ะ
แปดพัน
แปดพันบ่
โดย
เออเนาะ เอาสบายดีรอบใหม่ก่อนอีล่ะ
สบายดี ลืมแล้
<laughs> สบายดีเบิดมื้อเลยมื้อนี้เนาะ
ว
<laughs> ใช้อัน
เออเปลี่ยน
นี่นะว่าอยากอยากให้เจ้านี่พาไปเบิ่งหม้องเจ้าไปตักน้ำมากินนี่นะ
โดยไปไปหา
เอ อพาว่าไปเบิ่งแน่เนาะ
โดยสบายดีเด้อ
เพราะว่าโดยโดยสบายดีเนาะเอ้ยเพราะว่ามาที่ใดก็มีแต่ว่าไปกินน้ำนองกินน้ำนองมันนองมันเป็นแบบใดหั่นนะ
โดย ไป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 นะลูกไป
ไปพาว่าไปเบิ่งดูฮะ
ไปไปสิหน่อยไปไปน้ำ
เออ บ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ อัน ครัวอยู่นี่บ่เอ้ยบัดนี้เอ้ย โอ้เพิ่นจูดถุงยางเนาะจังพอจังคิวพี่น้องเอ้ย ไปไปไปเบิ่งอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งหม้องอัน อ่าน้องเดือนตักน้ำมากินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักเพิ่นก็งามคักดีเนาะเขียวกุ้มพี่น้องเอ้ย โพดได้บ่มื้อนี้น้องเดือน ยังอยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันน้ำเพิ่นว่าว่าน้องน้องอันน่าก็ได้ว่าอยากไปเบิ่งก่อน อ่าว่าอยู่ไส อ่าเพิ่นเอามากินเจ้าทางเจ้ากินเองบ่อีล่ะ
โดย
เออมันยังแข้งเป็นยังคือเอาในผูไว้น่ะ ฮะ
ขี้ติดินเข้า
ฮะ
แม่นมันแตก
<laughs> อบบ่
โดย
โอ้กำลังเคยเห็นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
กินแตก
ถุงบ่กินแตกบ่
โดย
เออผู้
คนก็สิไปน้ำ
เอ้าอยากไปน้ำอีกคนนั้นก็ มามามา โอ้พี่น้องเอ้ยอยากมาน้ำอีก
<laughs> สบายดีไหมทูจ้าทูจ้า
ไปเลยสบายดีเออ <laughs> อ่ายามหนาวอากาศอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศหนาวตีนแตกก็ฉันว่าขอขอโทษนำพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> เออใส่ ใส่ถุงใส่ถุงยาง
แม่น
ใส่ถุงยางอันอิหยัง อบเอา <laughs> เออเนาะใช้น้ำนองนี่บ่ตัวนี้บ่
โดย บ่แม่นตัวนี้
เออนึกว่าตัวนี้นะ
<laughs>
ใช่ใช่นี่บ่
<laughs> ตัวนี้ก็บ่แม่น
โอ้คันตัวนี้มันรับบ่ได้คือกันเด้เนาะ
<laughs>
โอ้คำว่าตัวนี้พอเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเดือนก็รับบ่ได้คือกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นโอ้เพิ่นช้าแล้วบ่นี่น้องเดือน
เป็ดลงไปกินได้
ฮะ
เป็ดลงไปลอย
โอ้ไปลงไปลอยเบิดแหละ
โดย
อันบ่ปลานะปลาคือสิบ่มีเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องตัวนี้อะบ่บกจักเทื่อแม่นบ่น้องนี่
แม่น
เออมีตลอดแล้งตลอดฝนเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยไปไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาเทื่อใดก็ได้ยินแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าว่า
<laughs>
อ่าไปเอาน้ำหนองมากินว่าซั่นเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าอยู่ไสน้ำหนองเพิ่นน่ะ
แม่น คนในบ้านก็กินน้ำหนองอยู่นี่เด้
อันนี้อะบ่ได้กินแต่น้องผู้เดียวแม่นบ่
แม่น <chuckles>
กินหลายคน คันสิเว้าได้ก็น้ำสร้างบ้านนะเนาะ
โดย โดย
อ่าสมัยแต่ก่อนก็คือเว้าแหละพี่น้องก็เคยคือกันเนาะทางหมอแสนก็เคยอยู่ แต่ก่อนนั่นก็ค่ำตะแลงมาก็ไปตักน้ำสร้างแต่ว่า
<chuckles>
น้ำเพิ่นสิเป็นแบบน้ำน้ำเพิ่นสร้างที่เพิ่นเฮ็ดรอไว้อะนะ
โดย
อ่าฮอดยามแล้งมาเพิ่นก็สิพากันสระซะก่อน
โดย
สระอันบกแล้วก็ให้ให้น้ำตัวใหม่ออกมาแล้วจังจังกินบัดนี้
โดย
แต่ว่าสมัยนี้น่ะบ่มีแล้วคนตักน้ำสร้างกันอยู่
<chuckles>
อ่ามีก็น้อยอะนะคนสิกินน้ำสร้างอะส่วนหลายเขาเจ้ากิน
โดย น้ำซื้อ
น้ำซื้อเอาเดี๋ยวนี้นะ อ่ากินน้ำซื้อเอาพี่น้อย แต่ก่อนนี่ยังกินน้ำสร้างแต่ว่ามันก็มีอยู่บางบางคนเพิ่นก็อยู่ใกล้ไร่ใกล้นา มันมันสะอาดก็เพิ่นก็กิน
<chuckles> นี่นำตัวนี้และน้องสาวตัวนี้
ไผ ตัวนี้
โดย
ป๊าว่าไปน้องเดือนบ่อะไรกะ บ่อะไรก็กินตัวนี้เลย
โดย
พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าคนลงอาบอยู่ประจักษ์กันนี่
<laughs>
<laughs> ผู้จนแปลนเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ๋อ นี่บ่ที่ว่าเอาเอาไปกินน่ะ
แม่น แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มันก็ใส่เลยแหละเนาะ
โดยใส่
ใส่ใส่อยู่แต่ว่าพี่น้องมันก็คือว่านั่นน้ำหนองเนาะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นน้ำหนองคือเก่าบ่ได้มีคนมาลงบ่อีหล่ะนี่นะ
บ่
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาน้ำอันนี้มากินเลย โอ้นี่นี่ ใส่มันก็ใส่ออกไป แบบขุ่นๆแบบคือน้ำมะพร้าวนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม มาตักน้ำอยู่นี้จ้ะเนาะ ได้ยินแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าว่ามาตักน้ำหนองมากินว่าซั่นเนาะ อยู่พี่พี่น้องเอ้ยน้องก็น้องบ่ได้น้อยจักดิ
โดย <chuckles>
กินเบิดบ้านก็บ่เบิดหรอกแบบนี้เนาะ
แม่น
<laughs> บ่ได้น้อยจักดิพี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles> บางคนเขาก็ ตักใส่รถไถ
เออบางคนก็เอารถไถมาเอาเลยบ่นี่เนาะ
โดย
ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะบางคนก็เอารถไถมาเอาเลยว่าซั่น
<chuckles> โดย
ป๊า
<chuckles>
เพิ่นสิเนาะคันไผซะอันน้องน้องนาไผซะน้องอันนี้นะ
นี่นาอยู่นี่
ไผเป็นคนมา
เถียงเราอยู่นี่
อืม เพิ่นจกเอาบ่ตะกี้น่ะ
แม่น
เออ
เพิ่นจกเอาดินแล้วก็เฮ็ดเป็นหนองสระเลย
โอ้เพิ่นจกเอาดินแล้วเฮ็ดเป็นน้องชาเลยบัดนี้
โดย
เลิกเติบแล้วนี่เนาะ
แม่น <chuckles>
อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องเดือนมาแต่เอาน้ำก็มาตักน้ำต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles>
<laughs> <laughs> ยังยังบ่ทันได้เซาเมื่อยซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles>
อืมอยู่นี้เพิ่นมาเอาน้ำกินเนาะ
แม่น
น้องนุ่มเพิ่นก็มาเอานี่คือกันบ่
แม่น
เออโอ้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวนี้บ่ใส่เนาะเออแต่ว่าตัวนี้น่ะน้ำตัวนี้คือบ่ใส่นะเนาะมัน
อันงัวควายเขาลง ลงแม่
งัวควายลง
โดย
บัดตัวนั้นบัดตัวบัดตัวนั้นมันบ่ได้ลงบัดนี้
โดยแม่น
เอาเลยเออเพิ่นเอาหยังกันไว้คือบ่ได้มีแนวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles> แม่น
หัวคือบ่ได้มีเนาะน้องเนาะ
โดยบ่มี
บัดงัวบ่ได้ไปกินอยู่หั่น
บ่ บ่ได้ลง
มีแต่ว่าลงหนองตัวนี้
โดย
เออโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มีหลายหนองอยู่อยู่นี่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าหนองนี่ก็อยากใส่อยู่เนาะหนองนี่เนาะ
แม่น
อ่าตัวนี้อยากใส่อยู่ตัวนี้แต่ว่าก็ยังบ่ซ้ำตัวนั้นตัวนั้นมันอยู่ในป่าเด้เนาะ
แม่น <chuckles>
อยู่ในป่ามันก็เลยอยากใส่แหน่พี่น้องเอ้ยนี่โอ้เอามากินพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เอามาใส่มาเอามาใส่มาหยังนี่เนาะ
โดย
อืมเออคือว่าแหล้วเพราะว่าคนกินหลายเราก็บ่ได้นั่นเนาะน้องเนาะ
โดย
เคยได้เนาะ
เคยแล้ว <chuckles>
<laughs> เคยกินแต่พี่น้องเอ้ยอ่าน้ำนองแท้ๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าเด่นจักดีเนาะน้ำนองเออน้ำนอง
แม่น นั่นเด้ ไปปะเพิ่นแหละ
<laughs> ฮะ
<laughs>
มาไว้เอ้าไว้ไว้เลย
<chuckles>
<laughs> โอ้ยคนน้อยๆก็อยากมานำ
ย่างช้า <chuckles>
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยคนน้อยๆก็อยากมานำเนาะ
<chuckles> โดย
อืมไปย่างบัดนี้
ยัง
เมื่อบัดนี้ว่าฮู้เลยเด้ว่า
<chuckles>
อ่าอยู่ไสบัดนี้
โดย
เออตอนแรกน่ะได้ยินแต่ทางน้องเพิ่นเว้าแต่ลนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็เอ่อบ่ได้ตามมาเบิ่งเนาะวันนี้ก็ตามมาเบิ่ง
แม่น เรือนหลังนี้เขาก็กินน้องอยู่นั่นแหละ
อาจจะมี นี่ได้เฮือนหลังนี่ได้เพิ่นก็กินน้ำนองนี่คือกัน
โดยแม่น โดย
เออโอ้เนาะครับคือว่าในกรณีแบบว่าเป็นน้ำสร้างเนาะน้องเนาะ
แม่น <chuckles>
เออเป็นน้ำสร้างแบบเออใส่รอใส่หยังไว้ก็ยังอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
นี่มันเป็นน้ำนองแบบเออโธ่เราก็บ่ฮู้ว่าอิหยังแหน่สิลงไปเนาะ
โดย
เออมีหลายอย่าง <laughs> แต่ว่าเพิ่นเคยกินได้พี่น้องเนาะก็อืมถ้าเราซื้อแบบบ่ไหวเนาะน้องเนาะ
<chuckles> แม่น <chuckles>
ซื้อบ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยมันก็ตุกหนึ่งเจ็ดแปดพันเนาะ
โดย
เออตุกหนึ่งนี่ก็ไล่ประมาณสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยเออเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นเพิ่นก็อันกำลังมัดแทกอยู่พี่น้องเอ้ยไม้นี่บ่ได้ยากกบเนาะแต่บ่กบก็ยังงามพี่น้องเอ้ยอาโธ่
แล้วก็ตกอมเพลงก็กระตุกกระตุกว่าไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น <chuckles>
อ่าไปทางใดเด้บาดนี้เนาะฮะ ไปไสบัดนี้เนาะ
ไปหาเสร็จกระตุก
อ๋อพู้นน่ะหม้องแม่นแม่นอันว่าอุปกรณ์เพิ่นก็เนาะกระโตกก็ไปห้อยไว้ตามมันว่าอันนี้โลดพี่น้องเอ้ย <laughs>
<chuckles> โดย
เออให้ใส่กระตุกเลยบ่เอ้ย
แม่น
เออกินคักแน่แม่นบ่นี่บ่ได้ตัวเลยแม่นบ่นี่
<laughs>
เออ
กินแท้
เออ
ที่ว่าเตียงซื้อมาให้
เออ
บ่ได้ตัว เอาบีบกินมันสบาย
เออมากินเลยแม่นบ่น้องเดือน
แม่น
แม่นบ่น้องเดือน
แม่น
ฮะ น่าสิบอกจั่งใดเด้นะ
<laughs>
อ่าเจ้าเจ้ากล้าลองบ่นี่
แล้วก็
ฮะ
กล้า
อันนี้อันนี้บ่แม่นว่าใช่ใช่เด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือไปตักอยู่หนองมาแล้วก็น้องเดือนเพิ่นเคยกินคำว่าเพิ่นเพิ่นเคยกินเพิ่นต้องกินใกล้กินให้เบิ่งได้เนาะ
ได้
เออ แม่นบ่น้องเดือน เออ กินดีๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> สร้างเพิ่นก็กินน้ำอันนี้โดย
สร้างก็กินน้ำคือกันบัดนี้เพิ่นบ่ได้บ่เห็นบ่จักเพิ่น
<laughs>
เออบ่มันมันก็ใส่มันก็บ่ได้เป็นหยังนะอยู่หั่นเนาะ
โดย
เป็นแบบบ่ได้มีหยังลงเลยเนาะ
โดย
เออ แบบเป็นแบบอัน บ่ได้มีฮอยงัวฮอยหยังไปกินที่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบัดคือน้องอยู่ใกล้ตัวนี้บัดเห็น
แม่น
เอ่อเป็นงัวเป็นหยังลงเนาะ
โดย
เออน้ำหนองบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืมกินมาแต่โดนแล้วบ่นี่เนาะ
โดนแล้ว
ตั้งแต่มาพุ่นบ่นี่
แม่นแต่ฝนตกนะบ่ได้กิน
เออ
กินน้ำฝนแต่อันนี้น้ำฝนหมดแล้วกินน้ำหนอง
อ่าช่วงนั้นเราตรงน้ำฝนกินเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย น้ำหนองคักๆเลยคือบ่ต้มก่อนนี่ล่ะ คือบ่ต้มเขาว่าต้มมันหยังก่อนยังจะกิน
บ่ต้มก็กินได้ เคยกินแล้ว ก็บ่ได้เป็นหยังโดย
อืม บ่ เออคือเว้าแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยแต่เราไป สมมุติว่าเราไป ย่างตามดงตามป่าซี้นะไปเห็นน้ำ น้ำอ่องหม่องอ่องแม่งก็ยังยังกินเนาะ
โดย
อ่าแฮ่งสะอาดกว่าน้ำบาดาลอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
น้ำบาดาลนี่มันยังมันมีตะกอนอัน ขาวๆอันเด้
โดย
อันนี้น้ำเขาว่าน้ำแบบซี้บ่มีเดะ
บ่มี
น้ำแบบซี้บ่มีคือคือน้ำเรายุ่มสูบขึ้นมาจากน้ำบาดาลเลยน่ะ
แม่
เวลาเราต้มนี่มันสิขาว
โดย
ขุ่นเต็มอยู่เดะ
แม่น
แต่ว่าน้ำตัวนี้น่ะบ่มีน้ำตัวนี้น่ะ อาเอาเอาเอาอดไปก่อนนี่ได้หาเงินหาคำแล้วก็ซื้อซื้อซื้อเอาเนาะถ้าว่าหาเงินได้ก็ซื้อกิน
อืม โดย
อ่าเพราะมันบ่หยังดอกก็อ่าสุขภาพเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะต่อไปเรากิน อ่าสะสมไปเรื่อยๆยามว่ามันนั่นน่ะนะ เออ คนบางนัดนะครับคนใส่บางนัดนะ
<laughs> อารมณ์มารอแกนัดก็คือ
เออคนคนคนบางนัดนะ
เนี่ยรอหน่อยนี่นี่
เออรดน้ำมันเด้อ
ไปไปเนี่ยอารมณ์
<laughs>
อืม
เออ
เจ๊ถามไปเต้
เออคนใส่บางนัดนะครับ
นี่ ต่อเดียวนั่นแหละ <laughs>
อืม น้ำนองพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำนองก็คือน้ำสร้างเพราะว่ามันก็ บ่ได้มีหยังลงแต่ว่างัวควายนี่หลายนะยามนี้ก็เนาะ
ใส่ โดย
งัวงัวบัดหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เนาะจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นใดๆเนาะที่ว่าการที่เรากินน้ำนองไปซี้กันนะ
<chuckles>
เอฟ ซี สิว่าจั่งใด แต่ว่าสำหรับบ้านเราก็บ้านนอกของนาเราก็มันก็ธรรมดาเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่แบบเพิ่นเคย เคยอยู่แบบแบบในเมืองซี้นะเนาะน้องเนาะ
โดย
เคยกินน้ำแบบผ่านการกรองการหยังมาแล้วก็เพิ่นบางบางท่านเพิ่นอาจจะบ่กล้าคือเราเดะเนาะ
แม่น <chuckles>
เออเพิ่นบ่ <laughs> เพิ่นอาจจะบ่กล้าคือเราแหละพี่น้องเอ้ยนะคือคือเรากินมันก็บ่ได้เป็นหยังหรอกแต่ว่า มันก็น้ำน้ำน้ำแบบน้ำฝนนี่แหละเนาะ
โดย
อันนี้ก็น้ำฝนแต่ตะกี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันค้างอยู่ในหนองไว้เนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าน้ำมันนอนมันหยังน่ะมันก็ใสบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออป๊ออิ่มยังครับนี่อิ่มน้ำบ่เจ้ากะ
<chuckles>
<laughs> อิ่ม
อ้าว
อิ่มน้ำบ่เออ <laughs> เฮ้ยเนาะ
<chuckles>
เอาว่าโอเคน้องเดือนเด้อ
โดย
เอาเอาได้ไปฮู้ไปเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหม้องน้ำในเพิ่นก็ได้
<chuckles> โดย
เอาอีด่าสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
โด
<chuckles>
ยโดย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกลับป้าเจ้าเลยเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มื้อแลมื้อหน้ามื้อในบ่สิขึ้นมาใหม่เด้อ อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะกลับก่อนบ่แสนบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ไปเบิ่งไปชมหม้องอันน้ำในที่ว่าทางน้องเดือนเพิ่น ไปเอามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเป็นกำลังใจ ให้เนาะทางทีมงานของพวกเรามาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้การสนับสนุนเข้ามา ทาง อ่า ช่องทางบ่แสนเนาะให้เป็นสะพานบุญให้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพี่น้องเนาะ